พร้อมทั้งทีมงาน พร้อมทั้งญาติพี่น้องทุกคน ก่อนสิจากกันไปเพิ่นกะหักหอมกันเพิ่นจังได้แต่งเครื่องบายศรีสู่ขวัญเพื่อให้เป็นกำลังใจ แก่คุณพ่อ สุปัน ให้เพิ่นไปมีความสุขความเจริญเพิ่นว่าออกไปแล้วก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา โอ้ตั้งไหนนะ
เจ้าว่าสั่น เจ้าสาวบ่สั่น
เจ้าสาวบ่สั่นเด้เจ้าสาวบ่สั่น
เจ้าสาวลืมแล้ว
ในมื้อนี้วันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดให้สมพรทุกประการสาธุ ก่อนที่ทำพิธีก็พนมมือขึ้นกราบเด้อสามเทื่อแล้วก็กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกล่าวคำไหว้พระรัตนตรัยแล้วก็สิ อัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดากราบ กล่าวคำบูชาพร้อมกันเด้อ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา ยาตายามดี พระสุภจันทร์ไสสี เลิกดีมีชัย สิทธิลาโภ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มาสัมพุทโธ นะโมพุทธายะ สมันตราจักรวาเลสุ วันตราคันสันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิลาสัสสะ สุนันตุสักขลาโมคลาทัง สักเคกลาเมจารุเป สิริสิขลตเตกันตลิเควิมเน ทีเปละเทจักขเมพงไพ่และป่าไม้เคหะวัตถุมิเคเตตนอยู่ตามเลื่อนสั้นในไรนาดอกทุกแห่ง พมมาตนสถิตรักษาอยู่ ภาคพื้นแผ่นดินอันมีแม่ธรณีเป็นเข้าสลัทลวิสเมตนอยู่ในแม่น้ำในฝั่งมหาสมุทรยักขกันทัพพนาคาขออัญเชิญทั้งพระเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนธรรมและพญานาคติทันตาสันติเก ทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกลถ้าได้ยินผู้ขาเชิญแล้วขอจงเสด็จลงมาอวยพร ให้แก่คุณพ่อสุปัน ดลพรผู้เป็นเขาสู่ขวนมือนี่ขอให้เจ้าได้อยู่สุขสวัสดีเป็นสุขีตาต่อเท่าอายุเจ้าได้ห้อยร้อยปีตลอดกาลและนานเทินสาธุ พุทธาลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จังได้ว่าสีสีสิทธิปพรบวรแบ่งวิเศษอติเลกเตโช ชยันตุปวังสยมังให้แดงภาควนอยู่สันล้อนนกใส่ลายมีทั้งไฟดอกผูแขนนะมีทั้งแหวนใส่ก้อยปังหูหน่อยสอยสังวานอาหารหลายเรือมากสับปะปอมดอกทวนทั้งผู้พันและมากกีบว้าววางหีบดาวดามาดอกไม้มาลาหอมวันเฮา เรากองแก้วใส่ไก่ไว้ดีดอกเกียงปอด พายอดไทยปอนลงมาจากปราสาทอินทาปอนลงมาให้มุนเจ้าให้ผู้เฒ่าแต่งผ้าควานละสีองค์หวันอ่อนน้อยสองแก้มจ้อยนางเฮียงกันมีทั้งกันเป็นจามางามองค์อาจสอมาลาผู้ใดมาดอกปกพองามกาดอกคนมาเห็นแกงจะเป็นหนดเจ้า วันเจ้าไปเที่ยวเล่นดอกไผ่นาปานาวันเจ้าไปเห็นปราสาทเงินทองทองเหลื่อมสง่าสี สวยเต้ามา ควรจะไปเที่ยวขาแดงไกลประเทศต่างควรเจ้ายังข้ามน้ำทะเลกว้างยังไกลไกลมาสามือนี้วันนี้ควรจะไปทางกำตอนเหนือเที่ยวไปคนเดียวเลาะเล่นพิษแล้วให้เต้ามาควรเจ้าไปเด่นควรเจ้าไปดูลีเมืองหงสามาลาแมงความจอมแพงไปอยู่พุ่นโตเจ้าให้ลุงมาเมืองลังกาอยู่ทางพุ่นกลางนาทีเราปากเอาเด่นสาวงามยาสีเบาเด้อเจ้ายาสีรู้ เมืองหงสาอยู่หย่อนหย่อนนครหลวงอยู่ห่างห่างเมืองเปตุงอยู่สั่นสั่นหงกันในตามา ว่ามายือกวางเอ้ ย ควรจะไปปลูกผู้เป็นหาไก่มาสามือนี้วันนี้ควรจะไปปลูกหมากเป็นใบคอยมาสามือนี้วันนี้ควรจะไปปลูกหัวทินไข่เขียวอ่อนไก่มาสามือนี้วันนี้ควรจะไปเที่ยวเล่นอยู่เมืองแก้วแมวกะเลี้ยงอยากฟังเสียงดอกปลูกเอิญในเมืองนาดอกเตามาควรจะไปหาแก้วอยู่น้ำแก้วทั้งไส้วันให้เจ้ากับเตาย้อนให้เจ้ากับเตาย้อนออกมาตอนอย่าอยู่นั่นควรจะไปเที่ยวเล่นอยู่ผู้สูงสัตว์นาหลวงพระบางให้ยังง่ายกา ฟังแล้วให้เตามา ว่ามาเยอะกว่าเออ โอ้ยเด้อ ได้ยินเสียงเพิ่นเอิญเจ้าอย่าเมามัวสายมาดอกนั่งนาป้าปราสาทในกวางสองล้านทำไมสิอยู่คอยเอทักคาตาปียักษ์อุตกะขันกวนมาดอกถึงแล้วดอกเพื่อนซานบ้านซองให้เจ้านอนอยู่ห้องสบายเหนืออย่างคานิ่งโพยไพ่หายอันตรายมาเบียดอีพอเด้อจะมีความเดือดร้อนออกมาไกลห่างหนีขอให้มีสุขล้นอันนั้นตังดอกตึงติ้วหิวหอดหายหายเสียงยามีสมบัติล้นอันนั้นตังให้มุ่นมากหรือพอหรือสมบัติล้นอันนั้นสิพิษน้ำอบน้ำหอม ให้ อยู่ดีมีแห้งให้มีความสุขความเจริญก็ไว้สบายได้ลูกหล่ะ เกี่ยวไป เกี่ยวไป เย็นใจเย็ พ่อบอกว่าเราเนี่ยสุดพุ่นปันสักวันต่อแต่นี่ต้นไผ่เสเราไฟ พระนึกไปเอาในขันที่ประเทศถอดทองใส่ขันดอกไม้ชีวิตไปแก่หลานเด้ออาสาธุเด้อ ขอให้สองหลานน้องพี่แห้งดังไปสารสั่งหน้าเช่นเว้นไปหลังเนี่ยน้ำมาตอมน้ำมันนี้เป็นใสคือแก้วมานี่ดินแดงสิ้นไปถึงผู้ใดขอให้สมมาตรแม่งโดยด้านนั้นกระนึ่งน้ำพยุดบนิ่งเรียกซื้อมาลิ้นสิ้นไปถึงผู้ใดขอให้มีเดโซ่ปราศจากบ้านทั้งคายและจึงฟาดไปกำหนแห่งตะเวนตกถึงพญานาคโคนาคน้ำในน้ำฟาดไปกำบาดาลนาคถึงเตียวพระใจและเจียงพอและตอน สิ้นใจต่อหางของลูกค้าเด้อสิ้นใจต้องนักข้านซาด้วยคนยอมหลายเด้อสิ้นไปตั้งหนห้องเพื่อนสร้างมันคนอยู่สิ้นไปตั้งหนห้องอาคารของกวางใหญ่ๆนี่ให้พนักงานหลายลื่นรถในคนว่างเวลาอ่านเนาะอ่านเนาะพอ เล่นยก ให้ผู้ดีมีแห้งสาธุเด้อ สิทธิ์ใส่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนี่ยหางของลูกค้าเด้อสิทธิ์ใส่สารากว้างสาราหลวงกว้างใหญ่นี่ละให้ พนักงานหลายหนึ่งคนงอเรื่องอาที่เป็นถึงคนลุงแม่ป้าเต่าแก่สาราการทั้งหัวขาวทั้งย่านลุงขึ้นเสด็จเจ้าสิทธิ์ใจผมว่าต่อเป็นสาวหน่อยลุงขึ้นยังจุ่มดอกไม้กำลังขึ้นลุงกระน้องสาธุเด้อสิทธิ์ใจหัวของซ้ำเลยดังขึ้นเพื่อเก่าเด้อพอเด้อสิทธิ์ใจผมเก่าให้ดังเดือดดังเท่ากันผู้คนเก่าแล้วคนลุงขึ้นสาทั้งสาราสาราลุงขึ้นเสด็จเจ้ามือเจ้ามีความสุขล้นพ้อยไว้ให้นางอันตรายใหญ่ไก่ให้หนีเป็นทางไก่องค์ผู้อามูมามุนมามามุนมั่งชัยตุภวังชัยมังคลังชัยยามหามงคลสุขสมบูรณ์จงมาให้มีความสุขความเจริญอาสา ธุ ฝ่ายเสนีเป็น ฝ่ายเสนีเป็นว่าฝ่ายศักดิ์สิทธิ์เป็นท่าที่ขอดประท่านมาให้ผู้ข้านี่มาผูกแขนคุณพ่อเด้อ บรรยาวาสีสีวิวีวันวันพระพรปงประเสริฐ ฝ่ายแก้วเกิดมาจากเมืองสวรรค์ติดคุณปันตกแตงอยู่วัดแวงเป็นปุ๋ย สุยใส่มาเป็นเส้นเป็นสะพัดค่ำเส้นหนึ่งเป็นกระดาษงามลำเลิศฝ่ายแก้วเกิดเป็นมุ่งคุ้นขุนประมาณสามหอบมีคนมาต่อฝ่ายแขนเจ้าเด้อผูกแขนซ้ายให้มือนั่งมากผูกแขนขวาให้รถขาดถึงความพังบกความพ่อแสนผูกแขนเจ้าให้เจ้าได้เป็นพ่อพญาเด้อพ่อเด้อผูกแขนพ่อหน้าพ่อหน้าให้เป็นผู้ปวงอาผูกแขนอามาให้อามาได้เป็นนางเมืองเจ้าสิไปทางใดมีคนช่วยเหลือเจ้าสิไปทางเหนือมีคนช่วยสู้ช่วยค้ำเจ้าเด้ออันนี้ผู้ตั้งน้ำชีลางสวยผู้แถมปัวในสายสบายความมันนางนอน ให้เป็นเจ้านอนหลับไปในเงินหมื่นนะพอเด้อเจ้านอนตื่นไปในเงินแสนแบนมือไปในแก้วมันโสดโทษให้มาผ่านมันให้มาเบียดเจ้าเด้อเสน่ห์จังไรก็ไปเห็นเช็ดก็ไว้พอนับตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ให้เจ้ามีความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืน5,000 พรรษาก็ขาดเถิดอาสา บาดนี้ก็ให้ เขาทำงานร่วมกันเนาะเพิ่นก็ มีความ ดีความงาม ญาติพี่น้องท่านนายกทุกญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้หักได้หอม บาดนี้ขั้นตอนต่อไปจะให้พิธีกรทั้ง เทศบาลเพิ่น เป็นผู้ ประสานงาน
ครับกับพิธี นะครับที่กรรมนะครับท่านข้ามสู่ขวัญคุณพ่อ สุปัน ดลพรนะครับกับเสร็จครับ เราจะ ให้นะครับลูกหลานนะครับพนักงาน นะครับ ผูกแขนนะครับ ผูกแขนน้ำก็ได้นะครับ มา ผูกได้หลายแห่งดีท่านนายกว่านะครับ เป็นขวัญกำลังใจนะครับ
โกงด้วยคำก่อน
กำลังใจนะครับของคุณพ่อนะครับที่มาทำหน้าที่นะครับตั้งแต่ปี 2544 นะครับกับ13 ปีนะครับที่อยู่กับลูกกับหลาน ทีมงานนะครับเทศบาลตำบลโคกศรีของไทเฮา นะครับ ได้สร้างคุณงามความดีเป็นที่เคารพนับถือนะครับเป็นแบบอย่างดีให้ลูกให้หลานน้องๆนุ่มๆนะครับ แต่หลังจาก ผูกแขนแล้วนะครับก็จะมี นะครับเลี้ยงสังสรรค์นะครับอยู่ด้านล่างนะครับแต่คงประมาณหาสมาชิกสภาเทศบาล
ผู้ขา อันก่อนที่ทำพิธีผู้ขาได้ อัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาลงมาแล้วบาดนี้ผู้ขาขอเชิญกลับก่อนเด้อ อันผูกกับผูกไปรถครับก็เป็นหยังผูกไป ขอ เชิญเพิ่นกลับสักวัน อันเชิญเพิ่นมาแล้วก็ต้องเชิญเพิ่นกลับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกขปตาจนิทุกขภยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปรานิโนเอตระวัตตาจามเหหิสัมภาตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทานันตุสัจจยาสีลังคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุทัสสันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธภปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอารัหตาเนาะ ขอ เรียนเชิญนั้น
ครับ ขอเรียนเชิญครับ เอาต่อ ครับเชิญครับทุกท่านนะครับเพื่อ นะครับแสดงความยินดีนะครับของคุณพ่อ ทางคุณแม่นะครับ แม่เลี่ยมนะครับเป็นนะครับครูขวัญนะครับเป็นลูกไส้กับพระนำนะครับนี่นะครับ
คุณแม่เพิ่นเอาก็มาฮอดบ่ บ่ได้มาเข้าชื่อ คือบ่มาจับ วันนี้นะครับ
ครับช่วงนี้ก็ผูกแขนเจ้าบ่าวกันเนาะ
เจ้าสาว
ได้เท่าใดก็โฮมกันเด้อได้เท่าใดก็โฮมกัน นะครับ
เจ้าสาวกับพวกเด้อเจ้าสาว
ทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับ ได้เท่าใดก็จะโฮมกันนั่นล่ะ
ว่าแต่เจ้าสาวมาฮอด
นั่งนั่งนั่ง
นั่งใกล้ๆกันนะ
จ้า
จะพูดได้นั่งใกล้ๆกัน หายไม่เห็นว่ะ
อยากได้ก็อีเมียตัวอยากได้งามตัวคืออีเมียเนาะ
สักมื้อหนึ่งนะครับพวกเขาก็จะเป็นจังซี่ล่ะนะครับแต่ว่า มื้อนี้พี่หน่อยเราบ่มาศึกษาดูงานเนาะ เราอยากเราไปซื้อท่ออยู่ พี่หน่อยเราต้องมาศึกษาดูงานมาเนี่ย
ไอ้สุพรรณเบิ่งก่อน
พี่สุพรรณไปไหนพี่สุพรรณ
นี่สุพรรณเบิ่งก่อน
ไกลๆมาว่าพี่สุพรรณ
ไอ้ร่างกายแข็งแรงไอ้พวก60เพื่อนเฮา สองขา แม่ เอามาทางนี้ก็ได้
ได้มีแต่เงินแสนเงินล้านประมาณนี้ ได้จะ ไปนั่งได้แม่
โอ้ยอ่อน เอาก็อีเมียกันเด้อเอาอีเมียเลย
ช่วงนี้ถ้าบ่มีปัจจัยก็ยืมของข้างกันเด้อครับเด้อเพราะว่าเงินเดือนท่านได้ออก เพราะว่าเงินเดือนท่านได้ออกครับ
ก็เอาหลายความคนไงเนาะ เราจะปั่นจักรยานมาเล่น ออกกำลังกายแล้วจ้ะ แสนล้าน
ยิ้มไปพันกันเลย
เป็นล้าน
ไก่เดือนก่อนเดือนพฤศจิกายน
ไป
เรียนตามมานะคะ
มื้อนี้อยู่ร่วมงานกัน
สำหรับเงินผูกแขนก็เป็นตามธรรมเนียมประเพณีนะครับส่วนของฝากของตอนก็มีคือเก่านี่แหละครับก็เตรียมกันไว้นะครับ มื้อนี้ ยายปันที่ขนใจรถเมื่อบ้านแล้วครับ เออ
ป่วยกระทรวงท่าน
กองไหนที่ซื้อตู้เย็นก็ เฝ้านะครับเฝ้าไปซื้อนะครับ
จ้า
แต่ ว่ากระดาษห่อนี่มันสิขาดโดดเนาะ
ไปมาหาสู่ก่อนละเฮาเดี๋ยวไปเยี่ยมพยายามก่อนล่ะ
เออ
ป่วยกระทรวงท่านหลวงบ่มไว้แก๊ส
เราสิขี่จักรยานมาเล่นอยู่
ปลูกเบิด
เราสิออกกำลังกายอยู่มื้อเช้า
เอ้ยผูกแขนหนักๆป่วยจะเครือ จะทอดมันแค่กินข้าวเที่ยง ไปปั๊มก็แล้ว
สิมาอยู่มื้อเช้าเราสิออกกำลังกาย
อันพี่หน่อยระวังสิเนี่ยถ้าพี่หน่อยเราเกษียณระวังเราก็จะไปเฮ็ดงานคือเก่าระวัง นี่ไปไปยังไง นี่ไปเฮ็ดงานคือเก่าเหรอ
ไปเป็นดาวของท่านปลัดพอดีเลยค่ะ แม่
เออ
เอก